เพื่อนๆคะสวยไหมคะ ส่วนยอมหน้าบ้าน Luck Ky ค่ะ สวยค่ะเนี่ยบุญเรือเลย Luck Ky นะคะ ทำ ค้างให้ชมจันทร์เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวพอนั้นมาดูใหม่ค่ะ นี่สวยค่ะ นี่ดอกต้นมะม่วงทานตะวัน แล้วก็บานชื่นนะคะเพื่อนๆเนี่ยสวย ต้นเทียนลักซี่ค่ะ สวยมากค่ะ เพื่อนๆ อืมสวยนะคะ เดี๋ยว ต้นทองแสดค่ะสวยมากเลย ทองแสดก็สวยหกบานชื่น สวยมากเลยค่ะ ทองแสดนะคะ สวย เพื่อนดูนะคะ ทำ เสร็จแล้วค่ะ ในส่วนย่อมนะบ้านเราเลย ลูกมันมะลิค่ะ ลูกมันมะลิ ลูกดกนะคะเพื่อนๆเนี่ย มันกำลังออกลูกกัน เนี่ยกำลังออกลูกกัน เอามากี้บนเรือปลูก ไม้มงคลนะคะ หน้าบ้านค่ะ พริก แล้วก็ต้นคุณนายตื่นสายสาวน้อยเชียงใหม่นะคะ นี่พอภูเขาหน้าบ้านนะที่จำ กองกวาง นี่เมื่อกี้ วันนี้วันเสาร์นะคะที่สองมกราคม บนเรือปลูกต้นแสงเงินแสงทอง ต้นพญาฤาษีนะคะเนี่ย สวยมากเลยเพื่อนๆ แล้วก็ต้นเงิน แล้วก็ทำกองปุ๋ยหมักนะคะเนี่ยเอามาปลูกค่ะ มีดิน จุลินทรีย์หน่อกล้วยลำ แล้วก็ขี้วัวขี้แพะนะคะเพื่อนๆเนี่ยสวนยอมหน้าบ้านมาเลยนะคะ เออแค่นี้นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ คนอ้วนชวนดูชวนทำค่ะ นี่ดู